อ๋อแล้วก็สวัสดีท่านนะครับเออเสียงอะไร อีเพิ่มอีกแล้ว อ๋อแล้วครับสวัสดีครับนะครับอยู่กับผมใจรายการ JeKung GameZ CH กันเลยครับ นี่จะมาเข้าเซิร์ฟ F C เราจะมาเล่นเซิร์ฟ F C กันนะครับเข้าไปกันครับ จะแหลกแหลกแหลกสัตว์ของผม โอ้โหค้างค้างเลย ผมขอตัดคลิปขณะที่มันโหลดนะครับผมจะได้ใส่รหัสด้วย ครับกลับมาอีกแล้วนะครับ ก็ผมได้ทำการไปเล่นมันจะแจกเงินหนึ่งพันนะทุกคนนะ อ่ะก็ info ตรงนู้นก็ไปอ่านเองก็เออเทียบถูก นี่ตรงนี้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 อ่านอ่านอ่านเองนะครับผมก็ เออลองพิมพ์ก่อนเยอะผมก็เวลหนึ่งนะเมื่อเช้าหนึ่งนะ เมื่อเช้าผมเข้ามาเวลหนึ่ง อะไร V V F F โอ้โห เว็บตัวปลอม จะลองพิมพ์ก่อนนะครับเพราะว่า เพราะว่าผมเออเวลหนึ่งถูกแล้วนะ มาครับ เราเข้าเล่นกันเลยครับมานะปึ๊บ นะแต่ผมได้ทำการไปเอาของฟรีมาแล้วของฟรีคืออันนี้ กับอันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็ อันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้เฮ้ยทุยไม่ใช่อันนี้แค่นี้ครับของฟรีจะรับได้ที่ shop ของที่ free item แต่ของที่ผมไปซื้อมาคือปืนนะฮะ ก็ได้กระสุนปืนนะครับเซิร์ฟเฮียอะไรเป็นปืน นี่นะฮะ shop shop ก็ของฟรีตรงนี้เลยนะฮะไอ item ฟรี แต่นี้ปะ อ๋อไม่ใช่อันนี้ปะใช่อันนี้ปะไม่ใช่นะ โอเคมีเพชรสองชุดมึงรวยจังวะ นี่ครับนี่น่าจะนี่เอ้ยไม่ใช่อันนี้หวาปะ นี่นี่นี่ info นี่ info จะมี free item นะฮะ info จะมี info นี่ครับนี่คือ item ฟรีนะตรงนี้เนี่ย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 ขนมปังก็กดไปเรื่อยครับไม่มีการหมุนนะ เอออะไรวะ ลูกปืนนี่ครับลูกปืนนะที่ผมซื้อมา เออเออเออแล้วเฮียนี่คือแล้ว เฮียแม่งบัก กันช็อปเฮ้ยเอเคปืน เก็บโต้ แค่ปืนอะเอเคเอาจังวะ กูขายปืนกูขายแล้วก็สุนทิ้งได้ไหมน่ะสปอร์ครับนะฮัน เออผมมีอะไรบอกครับเมื่อเช้า นะครับมากันครับ เอาครับได้มาต่อแล้วครับโอเคเออเรียกแมวนะ ครับนี่ครับเออก็ไม่มีอะไรครับไป warp กันดีกว่า info สปอร์ warp เมล ห้าเตือนพวกเมสห้ามบินใน วาร์ปไปสร้างบ้านผมไม่ไปครับเมื่อเช้าผมไป วาร์ปมึงหมู่บ้านปะ หมู่น่าจะหมู่บ้านเออหมู่บ้าน ไม่ใช่หมู่บ้านนี่หว่าเปล่าวะนี่คืออะไรเนี่ย อ๋อไปซื้อที่เดนอ๋อ อ๋อจำได้ที่ผมไป ใช่ใช่ใช่อันเดียวไม่ใช่ไอ้ตรงกลางนะครับ ดูสปอนก่อน ทับ S P นะครับ S P A W N อ่าเมื่อเช้าบ้านเช้าผมเราจะเล่าอะไรให้ฟัง เมื่อเช้ามันมีคนด่าว่าผมตัวปลอมเออ เออ เออกูกูตัวปลอมเออเออกูตัวปลอมกูยอมรับ แม่งมาด่าผมแม่งพิมพ์ว่า เฮ้ยจีคุ้งมึงก็บอกว่า ได้ก็พิมพ์ต่อมาว่าตัวปลอมตัวกูอยากฝากบอกว่าตัวปลอมโอ้ยไม่ได้ตัวปลอมไอ้สัสตัวจริงไอ้เหี้ย เมื่อเช้ากูมาสำรวจเซิร์ฟมาเล่น อ๋อเดี๋ยวก่อนมันเปลี่ยนใหม่เหรอเดี๋ยวก่อนนะ เดินออกก็ได้ได้ What the fuck มันเปลี่ยนเหรอเพราะตอนแรกผมตกไป เออพี่เวฟ ไอ้สัตว์ไปใกล้ๆตีนกูเลยนะ ตัดไม้จากแถวไหนดีวะผมจะมาสร้างบ้านแล้วเนี่ย สร้างบ้านแถวๆนี้แล้วกันนะ ดูได้ปะ อันนี้ยังทุบไม่ได้อ่ะมันต้องไปอีกอ่ะ มึงยังไม่ถึงร้อยห้าสิบบล็อกอีกอ่ะไอ้แซ่บ นี่ปะ อือหือมึงเกินร้อยห้าสิบบล็อกแล้วกูเดินจะมาจะสองพันบล็อกแล้วกู ไอ้เหี้ย เออก็เดินลงมาเดินลงมาเดินเดินลงมาเดินลงมา ฮะเดินลงมาเออมันมึงยังไม่ได้อีกเหรอวะ ตรงนี้ยัง โอ้ยกูจะใช้มือทุบไปดีกว่า เมื่อไหร่มึงจะเออจะอะเออคนนี้แม่งน่าสงสัยว่ะ คนนี้แม่งน่าสงสัยไอ้เหี้ยต้องตามว่ะตามคนนี้แม่งน่าสงสัยพี่เว็บตัวปลอมแม่งน่าสงสัย เจ๊ใครสร้างตัวเหี้ยทั้งหมดวะ ไอ้เคพี่เว็บตัวปลอมแม่งน่าสงสัยจังวะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นมันอะไรวะ พี่เว็บตัวปลอมพี่เว็บตัวปลอมแม่งโคตรน่าสงสัยอะ ติดตามชีวิตเท่าพี่เว็บตัวปลอมไว้ติดตามชีวิตพี่เว็บตัวปลอม อันนะอันนะอันนะ คือสายลับ อ้าว อาจจะไอสารแม่งเห็นกูได้ไงวะ เฮ้ยไอ้เหี้ย ไป จะ อัด คลิป เว้ย บ้านใครวะทุบแม่งเลยสัส แม่งอยู่ไหนวะเมื่อกี้แม่งหายไปไหนละโอ้โหไอ้สัสมึงอยู่นี่ใช่ไหม อะไรวะ มันมีพิรุธว่ะ แม่งมีพิรุธว่ะ เดี๋ยวก่อนนะแม่งมีพิรุธว่ะ แม่งมีพิรุธเกิดแป๊บนึงว่าแป๊บแป๊บหนึ่งแม่งมีพิรุธว่ะ เดี๋ยวแถวนี้มึงไม่เดี๋ยวก่อนนะแถวนี้มันไม่มีต้นไม้เลยใช่ไหม กูขุดบ้านใครไม่รู้นะช่างขุดแม่งไอ้สัส กูเล็กกันเลยอย่างแรก การลักขโมยเหี้ยแม่งล็อกได้ไงสัส แต่บ้านมึงเสือกล็อกไม่ได้เนี่ยนะคุยเหอะ เราจะไปทำเอากูหมดอะ ปึ๊บแล้วก็โจรประทือโจร โดแป๊บเหลือแต่ขอบขอบหลังคาบ้านให้แม่ละกันอ่ะ แต่ของข้างในกูเหลือให้แค่นั้นแหละอ่ะประตูเหลือให้ละอ่ะ อ่ะกูเหลือให้ละอ่ะ นะฮะ เลาะบ้านแม่งทิ้งก่อนสัตว์ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมไปวาร์ปไหนกันแน่นะครับที่เจอเมื่อเช้าผมจำได้ว่ามันเป็นวาร์ปทางซ้ายสุดป่ะ หรือทางทางกลางนี่แหละ พี่เกเขามาบอกว่าเจคุงพิมพ์ว่าเจคุง เจคุงปุ๊บแล้วพี่เกเขาก็บอกพิมพ์มาเขาคำต่อมาว่าตะปอม อืมเออกูตะปอมเออกูตะปอมอะไร แล้วแล้วผมก็พิมพ์ไปว่า คอ วอายอ นะแต่พอตอนแรกผมไปพิมพ์ว่า ครับครับ ครับกูตัวปลอมแต่แม่งเผลอแบบมือลื่นตอนนั้น แล้วแม่งก็เลยไปโดนก่อนไงผม เออกูบอกเลย กูทำคลิปแล้วนะเออกูตัวปลอม เออกูตัวปลอมเออกูตัวปลอม ไอ้แฟน ครับขอ stop คลิปตอนที่ผมเลาะบานแม่งเสร็จ โอ้ไอ้เหี้ยมึงวาง ที เอ็น ที หาคุยเลยเหรอสัตว์กูโด ที เอ็น ที แม่งเลย ไอ้เหี้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันเกิดเรื่องราวเลยผมพูดได้แป๊บเดียวปุ๊บพี่พี่แกเข้ามา วาง ที เอ็น ที กูงงเลยสัตว์ กูเลาะบ้านแป๊บไปสัตว์ กูเลาะให้หมดครับเลาะให้หมดโอ้โหมึงยังจะมาช่วยกูขุดกูเป็นโจกูเป็นผู้ร้ายเนี่ยไอ้สัตว์ ตีกันได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกูอยากตียิงตายเลยสัตว์ เออเฮ้ยแม่งทุบไม่ได้ไอ้สัตว์ ช่างแม่งก็โดแม่ง เทพมั่งไม่ได้หรอ โอเคกูทุบปืนออกก็ได้วะ มันจะทุบประตูเอาเอาแม่งให้หมดเอาเอาไอ้เหี้ย ไปไป ครับผมขอเลาะบ้านไม่ให้หมดเลยครับ มาแล้วนะครับ ก็ผมได้แล้วบ้านแม่งหายไปหมดแล้วนะฮะ คลิปนี้ทำแค่สิบนาทีพอนะ กูไม่มีอะไรมาก มาสร้างเลยมาหาเอาก็จะสิบนาทีแล้วครับผมก็ไปขอแบบ ผมแค่มาเล่นแป๊บเดียวนะเออไม่ได้มาเล่นอะไรมากแค่มาเล่นแป๊บเดียวผมแค่มาเล่นไม่ได้โปรโมทเออเข้าใจ อะไรเบส <laughs> อะไรเอ้ยเหี้ยบ้านเอ้ยบ้านวันหนึ่งไอเว็บ บ้านมันใช่ว่าเป็นไอเว็บตัวปลอมปะ ไม่ใช่แน่เพราะว่ามาเล็ดแม่งหายหมดเลยสัตว์ โน่นนู่นปะ โน่คุณคุณวะคุณคุณ โน่ยนู่นปะ อ่านี่กล่องล็อก กล่องล็อกนี่กล่องล็อก นะครับตอนนี้ part นี้เราจะเป็นโจรนะ part นี้เราจะมาเป็นโจรกันนะฮะ ปึ๊บอันหน้านี้เปิดได้แต่กูไม่เอาครับอาจจะของ bug เออ enchant ไอ้สัตว์ โต๊ะ enchant คุยเถอะ ไอ้เหี้ยมึงรวยจังขนาดนั้นเลยเหรอวะ จะค้าง กูหลุดใช่ไหม กูหลุดใช่ไหม เออครับ ก็โอ้โหชัดเลยกูหลุดเอาเซิร์ฟรี เอาเซิร์ฟรีเอ็นโอ แหลก เลยค้าง กูแหลกพระเจ้าช่วย ไม่ตอบสนองไปเถอะ ผมก็แล้วก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายนะครับ ขอบคุณสำหรับ สิบเจ็ดซับด้วยนะ